เอาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามนะครับชมคลิปบกคอนพาลุยคือเก้าพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศในตอนแรกๆมาฮอดแล้วก็ เฮ็ดบอลอยู่บอลเช้าเสร็จเรียบร้อยมื้อนี้บกคอนก็จะได้ออกไปหา ลัดแหลกทุกคนตรงเลยหาอยู่หากินจ้ะก่อน ก็ไปร่วมไปติดตามชมทุกคนเลยว่าสิมานหรือบ่ คอนไปก็ เอาโคมไปนำผมเลยทุกคนเลย เพราะว่ายามมันค่ำ เอาโคมไปนำตอนนี้ก็เวลาก็ สี่โมงกว่าๆแล้วทุกคนเลย แต่ฝนก็ยังมืดมาอยู่เลย มันวางๆเนี่ยก็ไป เดี๋ยวไปจอบกกระบอกให้ทุกคนเลย กกระบอกอยู่ตัวหน้านี่ กกระบอกอยู่ตัวหน้านี่ทุกคนนะ เดี๋ยวไปจอบก่อน ว่ามันจะกินหรือเปล่านะ ขอขอโทษ เอาตอนนี้ก็ทางมืดทางฝนตกทุกคนเลย ก็สิได้เลาะมือสิก่อนบัดนี้ ฝนก็ตกจากๆยังไม่ได้ถอยได้ฝนก็ได้ คนก็เลาะกลับที่พักสิก่อนยังมีมานเลยทุกคนเลย ออกไปน้อยเดียวนั่นก็มืดแล้วก็พอดี มืดก็สิได้ มาลุ้นนำทีมงานเฮาทุกคนเลยบัดนี้ อ่ะทักทายสบายดีพ่อแม่น้องอีกทีนึงทุกคนเลย ตัดภาพมาที่ตอนกลางเว้นมานี่ มือใหม่อีกทุกคนเลยตอนนี้ก็สิบสองโมงแล้วตอนนี้ก็ได้ เมื่อคืนนี้ว่าจะได้ประกันกับพี่ไปฝนตกหากระเซ้านี่ทุกคนเลย ก็เลยไม่ได้ประกันเลย คืนนี้ก็ได้ มื้อเช้าก็ไม่ได้เอาหารัดเช้าวันนี้ กะฝนรู้สึกว่าสีเศร้าๆนี่ละกะ เอาหาอยู่หากินนี่สิก่อน แต่ผ่านกองเป็นกับวิธรรมาแต่นี้ไปแต่ว่านนี่นะก็ได้ ไม่เห็นมาเลยจักอยู่เฉลยบ่จัก ให้หาก็ไปจักทางหาทุกคนเลย เพราะว่าฝนตกจุ่มเฮาก็ไม่ได้ออกไปเฉลยเลย แต่ลมก็อุกอยู่ จะว่ามันสิมาอีกก็บ่จักในผลนี่ก็ได้ ออกไปหาอยู่หากินซะก่อนบัดนี้ น้ำตามทางเลยคนเลย ฝนตกกระแทะว่า จุดนี้มีฮอดเวลาเอาหาอยู่หากิน น้ำเต็มหมดทางเลย ลมไม้เลยทุกคนเอ้ย มืดไม้ละฝนก็ได้ จากสีออกไปฮอดเชอร์แล้วนี่ ลมตัดทาดก็รอนี่ ตอนนี้ก็ฝนตกไม่แล้วทุกคนเลยโอ้ ออกมาก็มีพ่อฮอตเชเลยครับคิดแล้วไม่ละฝนอยู่แล้ว โอ้ สอดมาแล้ว มีแต่ฝนมาแล้วนี่ทุกคนเลย ภาพเรื่องฝนฮีตเอาฮีตเอา โอ้ ตุงฮือตุงฮือมาแล้ว มันฝนมานี้นี่ โอ้ตัว พอมันมันแห้งทุกคนเลย สนเงาไหมนี่ทุกคนนี่ ให้ฝนหยุดทุกคนไปต่ออีก บ่ไหวละฝนอะไรรอนะ เห็นหุงเห็นทนไปเลย ในชุดกระเปะทุกคนเลย อยู่นี่กระเปะคือเก้า บ่อยู่อยู่นี่ก็ได้ยังได้เปะอยู่ โอ้โหพลาบพลาบลงมาอยู่นี่ก็ได้ มันบ่อยู่เลย มันนี่ก็จะได้ไปต่ออีกละมันนี่ เดี๋ยวเลิกกับแล้วละอยู่กับเปะไปกับเปะไปดีกว่า สงสัยจะได้เลาะมือแล้วทุกคนเลย บ่ไหวละ แห้งเต็กแห้งกว่าเก่าอีกบัดนี้ ขนาดอยู่อุ้มนี่ยังชอดชอดมาอยู่ รอกลับที่พักก่อน อ๋อตัวทุกคนเลย คนก็แท้เอาวะ คนก็คนลีโลนะโห น้ำน้ำทางก็ได้ น้ำทั้งหมด ตกปลากระโลโหดิ พอเร็วพอเร็ว เอาตอนนี้ก็มาที่พักแล้วทุกคนเลยโอ้พลกับพลเราแท้เอาวะ โอ้ ทางในผ่านของมันก็มาแล้ว <laughs> มาเลย คือว่าแล้วเอาห้างเพื่อห้างมัน ยังไปสอนกันมา <laughs> พอพัดเป็นกับคางเชื่ออยู่โอ้
เป๊ะอยู่นี่ทุกคนเลย
มาเนี่ยว่า
มาไม่ยังครึ่งทางนึงโอ้มาแลนมาเลย
มาทุกคนแล้วเนาะ
เออ
มาก็ใช้การว่าได้ เดี๋ยวนอนนิราชอยู่ ยังไปสอนเพิ่นจะไปชนอยู่เฉยเนาะ จะได้ก็มาแล้วเบิ่งนี่ มาทุกคนมานี่มันเข้าง่ายมันเดียว นี่ได้เนื้ออยู่ในกินก็ได้ มี ลาบกระเหาะมาพัด
โอ้ย
ปอยกระเหาะ กับ ต้ม ต้มต้มต้มกบ
พี่มอพี่ส้มนะ
นี่มาแต่งอ่ะมาทุกคนมานี่ ข้าวเดียว
ต้มพี่วัน
หืม
มอพี่ต้ม
รู้สึกว่าผลเอิญแล้วทุกคนเลยกินข้าวยาก็ไป อืม ยังมืดมาอยู่นะ คนละ หากที่งานกินแล้วทุกคนเลยกินอิ่มแล้วเลยแต่บ่ค่อน มันดังกินน้ำดัง มาก้อนกินก้อน เขากินน้ำยาว่าจะไปก้านทุกคนเลย มาอีกแล้วฝนก็ได้โอ้ โจกโจกไหมล่ะ โอ้น้ำห้วยก็ เพิ่มขึ้นมาไกลายนึงน้ำก็ได้ ลึกเลย เบ็ดชาวชาเป็นเชื่อแต่มือมา ยามไม่ได้แต่บันนี้ เชื่อแต่ว่านนี่ ลงไปยามไม่ได้อยู่ ลงไปละขึ้นเพิ่มขึ้นน้ำก็ได้ โอ้ บชอนเพื่อนก็ยังไม่ทันมาอยู่
ว่าเราไม่ทำได้ว่า
ฮะ ไม่เลย
ได้ทำตัวนี้
คำบยางนี่คือมีผู้เจ้ากงนี่
เนาะ
ผู้กงนี่กับกงนี่ นี่ มันยังอยู่กลางเคิงพี่มันยังมีนั้นแน่ คุณเป๊ะ
นี่ญาติเองญาติตรงนี้นี่ญาตินี่
โอ้ บชอนเพื่อนก็มาแล้วนะเลย
ได้ทุกน้ำแน่
ไปชนอยู่เฉลยมา
เงาก็บกแสดงบอจัก
แต่ละคนก็รอด โอ้ไปแป๊บเดียวเป๊ะไปยีบไปยีบมา กองว้าวตัวเองนั่นเลย ไปกับเป๊ะมาเนาะเป๊ะมาเลย
บนตัวแห้งตัวยี่เหี้ยวตัวแห้งนะ
บุญล่ะ กลางดงบุญล่ะ
แต่ก็ยันลมรินหากกเลิกกันคือว่าเลี้ยวบางคนนะก็ป๊อด
โยฟังเสียงไม้ฮักอาอีอาอีอยู่เดี๋ยวเอา
อ่าเจ็ดหากกบกเลยดิกกบกเลยกับบีมี่บิตาลี
พบบ่ของไม่กะ
เด็ดได้ยังไง
อ๋อ
ไปทางนั้นไปทางนั้น
เสียงผู้ไม้สามช้อนผู้
เฮ้ยจะยิงปุ่งวงอยู่ข้างหน้า
ก็เลย เอากินกาแฟแล้วเรียบร้อยทุกคนเลยนี่ วันนี้ก็จะได้พาเดียวออกไปการ วันนี้ไปกับลูกศิษย์ได้วันนี้เนี่ย
ไป ไปเดี๋ยว
ไปกับนายพานพัดเพื่อน
พาเดี๋ยวไปหาบน
ตอนนี้เพื่อนเป็นอาจารย์แล้วตอนนี้เพื่อนมาเห็นดุอะไรเบียบีนี่นะ
มีเห็นหมูจ้ะปะนี่มาแต่เห็นนะ
อืม
เก็บมาให้แน่พาถุงกาแฟนะแม่
มาแต่เห็นแต่ไม่ได้เหรอวะ
บชอนเพื่อนก็
เอาเลย
ไปกับชาชาเพื่อนสองคนไป
ตรงเลย
ในพานกองไปผู้เดียวในพานกอง
ถุงกาแฟที่
ฮะ
ไปไปเพียว
คลิปก็เฮไหมล่ะเพื่อนเรา
เฮ้มาเลยโอ้ย
มาถ่ายคลิปได้ชองคลิปเพิ่นเฮหมด
ไหลไปให้น้ำไหลตั้งแน่
เออน้ำไหลไปละน้ำลายก็ละ
น้ำ
ฝนตกดู
ฝนตกดูโพด
มาหาคลิปก็ลืดเป็นกะ เร็วๆละ วิชาถ่ายช่องมือคลิปกะ ไปมานี่ประพัดพร้อมแล้วป่ะ
โย
ไป
เดินทางได้เฮามานี่
ตัดคลิปแล้วจังไปก็บอกไงตัดคลิปแล้วจังไป
พูละทุกคนเลย มาเลยมันกะลุ้นติดตามชมเลย
ก็บอก ไปไหมนั่นเลย
พร้อมลุยแล้วบัดนี้ ยิ่งละวัด ฮะ
จากบนเนาะ เดี๋ยว
เนอะ
ร้อยทุกคนโตก็ โอ้ ก็คือมันไก่ป่าอะไรมากับโปด
เลว
แล้วนะโอ้
อืม
มาแล้วทุกคนเลย
เตรียมหนึ่ง
ป้าจะไปยันขาลอยยิงโฟเต็มหนึ่ง
จนไม่ไปก็ได้เตรียมหนึ่งก็ได้แล้วก็ได้
ถือบ่ถือซื้อ
เดี๋ยวใหญ่เลย เฮ้ยเดี๋ยวเขาเอิกดูเลย ได้ใหญ่ตัวหนึ่ง
ซ้ำ ไก่เมไก่บาดตัวเมทุกคนเลย เฉพาะแต่หุ่นมันนะ <laughs> ข้างในมันจะจักเลย
เมื่อกี้นี่บพัดเป็นก็ยิงเหลียวทุกคนเลย หมานแต้มหนึ่งไปลุ้นตัวต่อไปวันนี้จะไม่ไปทุกคนเลยก็พอแล้วตัวหนึ่ง เอาตอนนี้ก็ได้มาฮอดที่พักแล้วทุกคนเลย โอ้ทางทีมงานก็ทรมาอยู่เลย บคอนกับพัดมาฮอดก่อนหมู่บนนี้ แต่การก็ได้ บพัดเป็นก็แวะแวะท่ายทุกคนเลยทำทางหันให้บคอนยางก่อน ครับแวะท่ายก็ได้ยินเป็นเสียงตุยเชียสองบาทแล้วได้ วันนี้สรุปแล้วบคอนกับพัดก็ มานอยู่ทุกคนเลยนี่ นกตัวหนึ่ง คอนมากระทุนยิ่งเอา แล้วก็มีแล้วเนี่ย โอ้ แล้วแล้วก็ตัวง่ายทุกคนเลยแล้วอะไร นั่นนี่ ลึกแล้วก็ แล้วก็ นกน้อยตัวนึง <laughs> มากระทุนยิ่งเอานี่ก็ได้ ตัวนี้ก็นกจาด สรุปแล้วก็ได้สี่แต้มทุกคนเลย มีแต่แต้มนกทั้งหมด <coughs> แล้วก็ท้าลุ้นนำ บ่ชอนแน่ บ่ชอนกับชาชาเพิ่นก็ไปยังมีทันมาอยู่บ่พัดเพิ่นก็จักเป็นยิ่งเบอร์ ได้ยินเสียงสองบาทละ แต่พันกองก็ทรมาอยู่ ถ้าลุ้นนำทีมงานนะอีก มาก็ไปเห็นจักโต <laughs> สงสัยยันไปนำ เขาบ่ชอนทุกคนเลยมาก็เลย
ว่านะ
ฮะ ยิ่งพวกนี้นะ
บ้า
บ้าง สองบาทอะไร โอ้
ปลายมันก็บกปุ๊ชุดชุดสายตาเห็นแต่หน่วยตามัน
บางช่วงนึง
<laughs> มาที่หนึ่งถือขามาที่สองคือ
โอ้ โห
ใหญ่ใหญ่ชุดนี้แหละชุดบาง
บางในทุกคนเลย โอ้แสดงว่าได้ห้าแต้มของมันนี่เนาะ น่าเห็นบ่ ถ้ารุ่นนำจุดนั้นแน่ทุกคนเลยบัดนี้
ไปเข้าก็ คือว่า รูปนึงวะ
ได้ห้าแต้ม <laughs> มาไปน้องเขาหมดเลย
ไปเมื่อกูโตนะ
อืม
ไปเอาผ้าบอนเอา
เจ้าเขาเจ้าเขายิงหมูมาไปไหลเลยไปจัก
เออยังแมน
นี่สรุปแล้วก็ชุมเฮาก็ได้ห้าแต้มทุกคนเลยมันนี่ก็ได้ ไปกับบ่พัด พอดีบ่พัดเป็นได้แล้วตัวนึงแล้วก็บ้างตัวนึงบ่คอน ได้สามนกน้อยสามตัว เอามันก็ทุนยิ่งเอาทุกคนเลยแต่ก็ไม่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่ง ตอนนี้ก็เวลาก็คือ สองโมงสามสิบนาทีทุกคนเลยตอนนี้ก็ได้ ก็สรุปแล้วก็ตีสองครึ่ง บ่คอนก็สิได้ขอตัวพักผ่อนที่ก่อนทุกคนเลยพูดละ เดี๋ยวมื้อเช้าพบพอเดี๋ยวไม่ทุกคนเลยสบายดีป่ะแม่พี่น้อง เอฟ ซี บรรยากาศในตอนเช้าๆทุกคนเลย มาก็ได้ผ่านกองเป็นหักมาฮอดมาปลุก คน <laughs> เริ่มมานเปล่า
ประมาณ
ขอเพื่อประการเธอนี่
พอไกลถึงไม่ได้
ขอไก่ตัวนึงไม่ได้
อืมมันหับไปพัน
รักเนาะ
มันรักเห็นก็ ยังงอกๆไปโลน เอาไปพันหกโลนโน่แล้วเลย
มาคอน มาคอนก็พัดกัด พอจะได้ห้าแต้มทุกคนเลย ได้บ้างแน่ มันเลยกะ ก่อนที่เอาหาแล้วเช้าก็ ว่าจะต้มน้ำกาแฟแต่ก่อนทุกคนเลย หากระป๋องไปเห็นจักไปเถอะเลย กระป๋องต้มน้ำนะก็ได้ เมื่อถ้าหาไปจะงึด <laughs> เดี๋ยวต้มน้ำกินกาแฟเสร็จเรียบร้อยก่อนทุกคนเลยยังได้เอาหาอยู่หากินรัดเช้า มาคืนนี่ก็โตสามโมงก็ทุกคนเลยสามโมงกว่า พอดีนอนหันตานอนก็เลย ก็เลยได้ผ่านเรื่องมาปลุกยังในหัวมือได้ผ่านกองมีปลุกนี่แล้วเลยเจ๊อันชายเลยมันนี่นะ โอเคทุกคน หลังจากกินกาแฟเสร็จเรียบร้อยก็ เดินทาง หารัดเช้าไปสิก่อนกับชอนกับสาวๆมาแต่ไม่ได้ทุกคนเลย ผ่านกองเพิ่นก็ไปจนแจ้งมานอน ท่ามาอยู่ว่ะท่าชาชอนเบาชอนเอามามาเฮ้อ คนก็เอาหารัดเช้าสิก่อน กกระบอกนี่ก็มีเฮาให้ทุกคนเลย เห็นห้อยรุดมันกกระบอกนั่นนะ บ่เฮากินครับ ปกติในกูนี่นี่เฮากินแต่กูนี่นี่ นี่อ่ะ ไว้อยู่ หาหมอยก็เหาะก็ล่มเลยทุกคนเลย อ่าทุกคน จนมวยไป กับเพียนั้นห้อย พิลึกรีหมูนี่ หาห้อยมันยังไม่เห็นเลย ห้อยรุดห้อยไปเลยมันนะ พอนี่มานี่ก็ จักเท่าไรชั่วโมงละ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงพี่น้องสิบสองโมงละ ดวนโทษที่บ่เห็นห้อยห้อยหมู ฝนตกใหม่นะ ของได้เห็นห้อยมันก็เห็นห้อยมันนี่พอได้ลุ้นทุกคนเลย อันนี้ห้อยก็บ่เห็นเลย เอา ตอนนี้ก็ฮอดที่พักแล้วทุกคนเลยโอ้
บ่แม่นแหละ มันบ่ขึ้นแหละคือมันไปไกลแล้ว
ลงทางบ่ บ่
ดวนห้าแหละ
<laughs> เนี่ยลงทาง
อาหารเนี่ยกินแหละ
มานเบ่
มันนี่สองโตได้ในโม
ต้มไก่เห็นไหม
โอ้ ไก่น้อย
อืม
ลกคอลกคอ
โอ้ในนกในนกข้อสองโต
ต้มป่น
จังโมงมาฮอดเช้านี่นะ
สิบโมง
สิบโมงประกาศคืนอะไรอือหือ
มาจากพ่อจานกองไปหายมันไปนะวัดจะคลองไป พ่อชึ่งในดอง
ได้ ได้พูดละโตซะนะ
เป็นผู้โตให้
เออเห็นคนละโตอีกนะคะ
เออ
ก็เห็นก็แล้วก็เลย
บุคคลกับพัดกับพอดีได้ห้าแต้มทุกคนเลย <laughs> สองคนพอดีได้ห้าแต้ม เฮ็ดปะนะเอาขึ้นได้แล้วเบ็ดนะ
ขึ้นได้ก็ มุนไอ้ตุ้ยนะฮะปลาก็เฮตโหก็มี
เปื่อยหมด อืมตัว
ปลาดุกเห็ดโหมัน
ยองช้ำไปเลยรถเบ็ดกัน
ได้สองมือสามมือว่า
โยแต่แต่ละมือแล้วเนาะ ไปหารัดเช้ากะไม่ได้จักแต้มทุกคนเลยมาตัว หาเบิ่งห้อยหมูก็มีเห็นห้อยหมูก็ได้ ไปเวียนห้อยมันหมูนะจนเมย ตัวนี้ก็ สิบสองโมงแล้วตัวนี้ก็ได้แต่พันกองไม่ได้ไปใช่ไหมจ๊ะ
ไปเอามาเพิ่น ไปหามา
ในพันกอง ในพันกองไปหามาอีละ มาแล้วจะไปเชื่อไปมาในพันกองไม่ได้หรอกเพื่อเชียงรายเอาเชื่อเป่าไว้ มันจะไปแล้วแก้อ้อทุกคนเลยเชียงรายมาน้ำนี่มันเฮ็ดแท้เชียงรายนี่ <laughs> ขอเหยาะเชียงรายชื่อเนาะ เอาเฮ็ดเพื่อกินนี่ซะ
นี่นะปลาไก่สานกอืมสานกเลย
ชวาไก่นี่บ่ เออ
ต้มชัว เยอะชดน้ำเลย
ขี้มันนำเอาหน่อย
เฮ็ดเลยกินพัด
เอาไก่
ผักโค
โคบ่โคแล้วนะบ่
อืม มันมาเลยเนาะ
มันได้แล้วได้
นกน้อยๆอันคืนนี้นะป๊อด
นก
มันจน
นกตัวเฮายิงมีถือหลายๆบ้านนะ
เออ
มันขนาดโลน
ป๊อดคันไดสองตัวลาบนะ สุด
ตัวยิงมีถือนั่นแหละ
<laughs> ปุดปัดปุดปัดปุดปัด
แน่ ชงกระตะเชขากองมันเดี๋ยวเสียดายแต่ไม่มีพักแพ้วเนาะ
พุดเอา
ขึ้นเอาบ่
เยอะเอามาเถอะก็ได้ไก่ อย่ามา
เธอนี่ก็ไปได้ไก่แต่ได้นกข้อเธอนี่ก็
ทีนี้เอามาได้แปลเลย
บ่มีนกแพ้ว
มันน้อย
มันนะ
เยอะคือทั้งหมดได้แล้วเนาะ
เมื่อคืนนี้มีเห็นได้เบอร์เฮอจากโตเลย
หนูเนี่ย
หนูเดี๋ยวเดี๋ยวปิ้งหนูก็กินเด้อเห็นบ่ปิ้ง
สองเมนูเลยเนาะ
อืม
อืมมะพร้าวเป็นคู่แล้ว
ว่าดอจีน้อยก็ดอต้นใหญ่นะ
แล้วมันนกข้อเฮ้ย
มันเฮาให้แม่งมาได้จังมันเยอะ
บรับหมดลึก
โอ้กินข้าวช่วยอยู่
คือไก่เนาะแต่แน่นก็ไก่อีก
แนวนะ
เห็นมันนะ เวลาที่น้ำนี่ก็คู่เลย
ต้มชัวมันขนาดเลย มันก็เพิ่มแล้วเนาะ
อืม
นกกินให้แล้วห้องแก้วๆอยู่นะ
เพื่อนตะวานนี่นกแก้วนะ
แม่นแล้วก็มาให้กกหันแล้ว
โกเลย
แต่ว่าอันมาจะเชื่อคอยได้ยินตั้งแต่ชุดก่อน
มันล่ะ
โกอันตะ
เอาของอยู่ของกินพร้อมพี่น้องเลย ในผ่านของเป็นก็มาแล้ว เห็นมามานะ
เชื่อชอบบ้างวะจ๊ะ
ผู้พ่อมาเลยไป
อืมก็บ่บ่
มีมาเด้
ชวา ชวาทุกข้อเลยมันกินกันเลย
ผู้พ่อเล่นเลย
กินข้าวยานี่ก็จะได้พาเดียว
มันอะไรเนาะ
ลุยต่ออีกไม่ได้ถอยไม่ได้หมูก็ได้
มัน หาแล่น
อืมหา
มามีเห็นห้อยมันหมูกะ
หาเล่นหาหมูมันย่านเวียนนอนห้อย ชวาก็ชวาทะเลทุกคนนะนี่ นกข้อชวาทะเล
มันย่านผลเว้ย
หาหนู
ตักกระเทียมตักกระเทียมมันหมดเลยเนาะมีตัวมี
<laughs> อืม
หมูมันได้น้ำเบิ้งห้อยมันนะ
ข้อสองตัว
แถวนี้ หมุนแหละ
อีกอีกยังเลย
กินข้าวพักเลยซู
หมูมันอยู่เป็นบ่อน
เอา
ทีมเจ้าของ
หลังจากกินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพักผ่อนจะก่อนจังหน่อยยายมิดข้าว โอ้ทางทีมงานเดินทาง
พี่ดมเนาะ
เอามาไปหาเลาะเบิ่งหมูทุกคนเลยแล้วก็เลาะแล่นว่าแต่มาไหลตัวเลยเป็นอันกินแล้วเอาหมด
เล่นมือมือแม่ได้ไหม เล่นมือแม่ไว้ไหม
สำหรับคลิปนี้ก็มีมีผลลายทุกคนเลยก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ขอขอบคุณใจหลายที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายไปก่อน
เล่นมือแม่ เด้ เล่มือ ก็บ่เล่มือ